สวัสดีค่ะเจ้ไฝหัวโปกไร้นมอารมณ์เกินหญิงตุ๊ดที่มีไฝตรงตาตุ๊ดที่สวยที่สุดในโลก วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาเที่ยวอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองกันค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าบรรยากาศของชายหาดทะเลตำบลปากน้ำประแสค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นนะคะ ก็ชาวบ้านก็จะมาตกปลาแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะมาตกปลาเพื่อเอาปลาไปจำหน่ายแล้วก็เอาไปกินอ๋อปลาเห็ดโคนอันนี้จะชาวบ้านจะนิยมเอาไปแกงส้ม แกงเผ็ด ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ที่อนุสรณ์เรือรบหลวงประแสนะคะบรรยากาศด้านหลังก็เป็นเรือรบหลวงประแสนะคะไปดูกันค่ะโอเคค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็อยู่บริเวณข้างอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสนะคะก็เป็นเรื่องราวความภาคภูมิใจของชาวตำบลปากน้ำประแสนะคะที่ได้เรือรบหลวง ประแสนี้มาเป็นอนุสรณ์เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นอนุสรณ์เพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษที่ได้ไปทำการสงครามนะคะที่เกาหลีเหนือนะคะแล้วกลุ่มพันธมิตรได้ยิงทำลายเพื่อปกป้องข่าวสารแล้วก็ได้สร้างเรือลำที่2ให้แก่ประเทศไทยแล้วก็เป็นเรือรบลำนี้แหละค่ะเรือรบหลวงประแส โอ เคค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวบรรยากาศข้างบนของเรือรบกันค่ะไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
Got no makeup. How do you look so fine? Bless up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute.
ท่านผู้ชมคะนี่นะคะก็คือปืนกลนะคะที่อยู่บนเรือรบหลวงประแสก็ใช้งานไม่ได้แล้วค่ะอย่ามายิงนะคะที่นี่ เราจะไม่ยิงนะคะเราจะไป
Hold on a second. I love this moment, yeah.
โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องกัปตันเรือนะคะสำหรับดูว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็จะมีนู่นนี่นั่นนะคะก็ด้วยการเวลาก็จะพัง
Take our
ซะส่วนใหญ่ค่ะ
to make love.
ก็
Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่บริเวณสูงสุดของเรือรบแล้วนะคะ ทางด้านฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นฝั่งแหลมสนนะคะก็จะเป็นชายทะเลเหมือนกันและด้านขวามือนะคะก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำประแส ฝั่งแหลมสนแล้วก็ฝั่งประแสเชื่อมต่อกัน อ๋อพี่มาจากที่ไหนล่ะคะ
มาจากนิคมพัฒนาครับ
มากี่ครั้งแล้วเหรอคะ
ออกมาหลายครั้งแล้วครับ
แล้วพี่ประทับใจที่อนุสรณ์เรือรบหลวงประแสตรงไหนล่ะคะที่มาหลายครั้ง
ก็ มีที่จอดรถสำหรับกลุ่มบิ๊กไบค์ที่ค่อนข้างกว้างครับ แล้วก็ถนนหนทางที่มามันก็สะดวกครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หลังจากที่เที่ยวเสร็จนะคะ ก็จะมีร้านอาหารนะคะ ทั้งหมด 3 ร้านบริเวณริมชายหาดนะคะ ก็จะมีครัวสอทอซีฟู้ดร้านกิ่งแก้ว แล้วก็ร้านมันธนาชวนชิม ก็ไปดูนะคะ แต่ละร้านก็จะมีอาหารที่แตกต่างกันไปจุดเด่นจุดอะไรไปดูกันเลยได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่ดูอยู่นะคะ อยากชวนมาเที่ยวปากน้ำประแสของเรา ไม่ใช่มีแค่เรือรบนะคะ ถ้ามาแล้วติดต่อเจ้ไฝหัวโปก เจ้ไฝหัวโปกจะพาทุกท่านเที่ยวจ้ะ
สามารถติดต่อเราได้ทางไหนอะครับ
ใน Facebook Instagram แล้วก็ทาง YouTube เจ้ไฝหัวโปกจ้ะ